แต่วันนี้รสชาติใช้ได้หน่อยปุ๊
อร่อย แล้ว ไม่น่าจะเหนียวด้วย มันเป็นน่องเหรอ
ก็เปล่าเนี่ย
เรียบร้อยครับ
หมดหม้อ
เอา นี่คนชิม ตาฮาวีครับ
ไปชิมมะเขือน่ะ
มะเขือมันสุกไหม
เฮ้ยชิมแต่มะเขือ
โอ้
ส่วนใหญ่
ถ้าไม่อร่อยก็บอกตรงๆเลย มันจะได้ กลับไปเลี้ยงเป็ดไง
เนี่ยมันก็บอกอร่อยเมื่อกี้มันไม่อยากกินเสีย
อร่อย
กูไม่ได้ถามว่าร้อน กูถามว่าอร่อยไม่อร่อย ร้อนน่ะ ร้อนน่ะมันเรื่องของมึง
โอ้ย ปุ๊รีบปิดกล้องเลยลองมาชิมเถอะ
โอ้โห
โคตรอร่อยน่ะ ไม่เคยกินแกงอ่อมอะไรอร่อยอย่างนี้ทีน่ะ โคตรอร่อยจริงๆ เลย อื้อหือ อร่อย
เดี๋ยวผม เดี๋ยวมาคลิปหน้าครับ นี่ไว้ก่อนครับ เรียบร้อยครับ อ่อมน้องแพะ